สวัสดีครับเอ่อสสำหรับวันนี้นะครับก็ หลังจากที่ลงไปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เปลี่ยน ตอนนี้ผมเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ก็ กว่าจะเสร็จก็ค่อนข้างจะค่ำนิดนึงนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เนื่องจากเลิกเลิกงานช้าไปนิดนึง นะครับ ก็เราจะมาเปลี่ยนไฟหน้ากันนะครับ ที่ผมเลือกใช้นอบ Novsight นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า เหมือนจะมีคนบอกว่า Novsight เนี่ยมีมี cut ที่ชัดนะครับ ตัว cut off ที่ชัดนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะทนนะครับ ใช้ได้ทนแล้วก็ไฟสว่างได้ดีนะครับ ก็สำหรับตัวที่ผมเลือกใช้ก็เป็นตัวนะครับ หกพันห้าร้อย เค นะครับ อ่าแล้วก็เป็นหลอด H สี่ นะครับสำหรับอ่า Innova เลยนะครับ ก็ แล้วก็ข้อดีของ Novsight นะครับ ก็คือ มันจะมีตัว มีตัว driver อยู่ข้างนอกนะครับ นี่นะครับ นี่ตัวนี้เป็นตัว driver ของ Novsight นะครับ นะครับ ซึ่งก็จะ อ่าด้วยอาจจะเป็นความเชื่อของผมเองนะครับว่า อ่ามันอาจจะทำงานได้ดีได้ได้ดีกว่านะครับ ได้ได้ดีกว่าการที่มีตัว driver อยู่ข้างในนะครับ เพื่อที่จะลดความร้อนของ อ่าตูดหลอดนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องระบายความร้อนมากนะครับ เนื่องจาก ตัว Novsight เนี่ยก็จะมีพัดลมอยู่แล้วนะครับ ที่ปลายตูดหลอดนะครับ แต่จริงๆก็ เรียกอันที่มี driver อยู่ข้างนอกก็คิดว่าน่าจะทนทาน กว่านะครับ ก็สำหรับการเปลี่ยนนะครับก็ ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆสำหรับ ข้างนี้นะครับ ข้างนี้เราจะเห็นอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง คือมันมันจะมีขั้วนะครับ อันนี้อันนี้เป็นขั้ว เป็นขั้วที่ถอดมาจากตูดหลอดเดิมนะครับ ตัวนี้ นะครับและอันนี้ก็เป็นตูดหลอดของ Novsight นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องถอดออกมาก็คือ ตัวกันฝุ่น ตัวกันน้ำตัวนี้นะครับ ตัวกันน้ำ ตัวนี้ นะครับ มันมันจะ มันจะใส่ไม่ได้ นะครับ เพราะว่าเนื่องเนื่องจากว่ามันติด ติดตูดหลอดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ระวังนิดนึงในเรื่องของ การมีน้ำเข้าไปในห้องเครื่องนะครับ การล้างล้างห้องเครื่องอะไรต่างๆนะครับ ค่อนข้างต้อง ต้องระวังนิดนึงนะครับ เนื่องจากมันติดตูดหลอดมันใส่ไม่ได้ครับ ผมพยายามแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมี ก็คือใส่ตัวนี้ไม่ได้ มันก็จะเป็นเพียงแค่ตัวกด อ่าตัวตัวลวดกดนะครับ ที่ตัวกดหลอดนะครับ ก็สำหรับ อ่าด้านซ้ายนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เราเรามีช่องที่สามารถ เปลี่ยนได้พอเพียงนะครับ อ่าแต่สำหรับด้านขวา อ่าด้านขวาเนี่ยตรงนี้นะครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เห็นเห็นกล่อง driver ไหมครับ ตัวไดนะครับ นะครับ อาจจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่ขวางก็คือตัวหม้อกรองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการถอดหม้อกรองออกก่อนนะครับ ก็คืออันนี้ผมถอดแล้ว ถอดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวกำลังจะประกอบคืนนะครับ เดี๋ยวได้ยังไงแล้วเดี๋ยวเราเราไปทดสอบกันนะครับว่าแสงไฟเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอเวลาประกอบหม้อหม้อหม้อกรองอากาศสักครู่นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นนี่ครับ อันนี้เป็นหลอดของ Novsight นะครับ ก็ ก็สว่างนะครับ ผมว่าสว่างสว่างกว่าของเดิมของผม นะครับ ก็คือ หลอดค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วเราจะเห็นแนวแนวคัตเอาท์นะครับ แนวคัดของเขานะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยบริเวณนี้นะครับ ค่อนข้างจะคมนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมไป เนี่ยเนี่ยเราจะเห็นที่ที่ขอบหญ้านะครับ ซึ่ง มันจะคมนะครับ อันนี้เป็น นี่ครับ แสงแสงเขาค่อนข้างจะชัดมากนะครับ ของ Novsight นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับสว่างชัดเจนมากพอดีเมื่อกี้อยู่ในรถนะครับฟิล์มมันมืดนะครับ ก็เลยเห็นความสว่างไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่นี้สว่างเลยครับ